นี่นะครับ MKE AP5K นะครับลำกล้องสั้นนะครับ ปืนตุรกีนะครับ ลอกแบบมาจาก เอส เค นะครับ อันนี้มี safety plug อยู่นะครับ ปืนเคลียร์ปลอดภัยนะครับ แม็กนี่ใส่ไว้เฉยๆครับ เป็นแม็กเปล่านะครับ ให้ดูตัวปืนนะครับ พานท้ายแบบของ Sig Sauer นะครับ พานท้ายพับด้านข้างข้างขวานะครับ ไม่ติดช่องคายปลอกนะครับ จะหลบเอียงลงด้านล่างเล็กน้อยครับ MKE นะครับ เอ พี ไฟว์ เค นะครับ เอ พี ห้า เค กระบอกนี้นะครับกระสุนเก้า เก้า มม นะครับ ผมจะยิงด้วยลูก เอฟ เอ็ม เจ นะครับ ลูกจริงนะครับ หัวมนประมาณ ห้า นัดนะครับ แต่ว่าผมบรรจุเข้าไปเต็มนะครับ เต็มแม็กให้ลิ้นให้ซองกระสุนให้สปริงมันแข็งเพื่อจะดูการทำงานของตัวปืนนะครับว่ามันทำงานปกติไหมนะครับ ยิงด้วยการประทับพานท้ายยิงนะครับ ระยะประมาณสักสิบเมตรนะครับ ห้านัดเพื่อดูกลุ่มครับยิงช้านะครับ ห้านัดนะครับนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ มันจะมีกระสุนเหลืออีกหนึ่งนัดอยู่ในนี้ เพราะว่าผมบรรจุไปเต็มแม็กโอเคครับคัดออกไปแล้วนะครับ ห้านัดปกตินะครับ เดี๋ยวไปดูกลุ่มกระสุนกันครับ ไปดูกลุ่มกระสุนกันครับ ห้านัดแรกนะครับ ประทับยิงช้าปานีตนะครับ ระยะประมาณสัก สิบเมตรเนี่ยครับ ด้วยกระสุนหัว เอฟ เอ็ม เจ นะครับ ลูกจริงศูนย์ยังไม่ได้ปรับ นี่นะครับ MKE เอ พี ไฟว์ เค นะครับ เก้า มม กลุ่มประมาณนี้นะครับ